ซาวเสียงมาเนี่ย เอานะเตรียมตัวนะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนไหนที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เน็ตฟลิกสิบเม็ดยังได้สิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม ตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้หัวอกเดียวกัน เอาไปเลยพวกนี้ ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักสืบ คนอื่นสวยด้วยแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกกะซาเอาคนชื่อว่านางฟ้าหน้ารถแห่ ใครบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะไร ตัวแม่สยาม ตกใจขนาดนั้นเหรอตัวแม่เนี่ย
สวยสวยสวย
อาจารย์สลาว
เจ็บหน่อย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 
นาฬิกาสวย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เน็ตฟลิกสิบเม็ดยังได้สิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีไหม อ้วน ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ หนูก็ไม่อยากเป็นคนสวยนะทำไมหน้าตามันปฏิเสธไม่ได้ นี่แหละค่ะถูกใจมากเลยขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
จากร้านไหนคะเนี่ย
ฮะ
ยาดมนะคะ
ยาดมอ๋อครับผม มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ของฟงของฝากนะครับ
นี่นี่นี่สบายแล้วเราเย็นนี้สบายแล้วแกะแกะให้แน่นอน
อ่า อ่า
สีสมสีสมเด้อ
อ่า มา
นั่นก็คืออะไรบ้างคะ น้ำลำไยค่ะจากร้านไหนคะเนี่ย
ครับผม
น้ำลำน้ำผลไม้นะเดินไปเจอเลยนะ
ครับ
กระเพาะปลาตีใหญ่
อ่า
อร่อยสุดในโลกเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเอาละเอาละ
พ่อปา ครับ
ได้เลยจ้ะเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งขอบคุณนะคะ
ครับ
และนี่คือ